สวัสดีครับพี่น้องพ้องไปทุกคนพบกับผมบ่าวยอดมื้อนี้ก็คือเราครับ ยังอยู่กับ Baofeng ตัวดำแดงเด้อพี่น้องเด้อ Baofeng ตัวนี้ครับ ตัวนี้ใส่ได้สองย่านเด้อพี่น้องเบอร์บอกก่อนเด้อบ่ได้ถึง245นะพี่น้องเนาะตัวใส่245ได้มันต้องมีซื้อรุ่นทั้งตารางนะพี่น้องตัวนี้เป็นของจีนก๊อปจีนนะพี่น้องเนาะจีนก๊อปจีน <laughs> คนจีนก๊อปกันเองพี่น้องแล้วก็เอามาขายในราคา ของแท้เขาเนาะพี่น้องเนาะก็ เป็นเครื่องของ FC เพิ่นส่งมาว่าแต่ผมลองลงข้อมูลเบิ่ง เฮาสิปีนท้องมันได้บ่จากที่มันใส่245บ่ได้อันที่เฮ็ดได้บ่นะ ผมก็มาลองเฮ็ดเบิ่งแล้วลงข้อมูลไปแล้วตามคลิปที่ผมเคยลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะผมลงได้ลงทำการลงข้อมูลไปแล้ว แต่บังเอิญว่ามันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องคือ ข้อมูลมันบ่ตรงกัน มันบ่ฮู้จัก ว่ามันบอกมันบ่ฮู้จักอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะลงไปจนแล้วถ้า 3-4 ชั่วโมงพี่น้องกว่าจะลงแล้วเนาะ คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมา เปลี่ยนเสียง ปิดเปิดเสียง เสียงเบาเสียงกดพี่น้องเนาะ อันดับแรกพี่น้อง ครับ เกยขึ้นมาเครื่อง
Channel mode.
กดเมนู กดเมนู
Menu.
แล้วกดไปที่เมนูที่ ผมเหมือนกัน14พี่น้อง14นี่เป็นเสียงเบานะพี่น้องกดเมนู
Voice prompt.
มันเป็นภาษาอังกฤษนะพี่น้อง ให้กดเมนูให้ลูกศรลงมากดเลื่อนหา อันนี้ภาษาหยังใช่หน้าบ่ภาษาจีนกดลองเบิ่ง
确定。
เนี่ยเห็นบ่ครับมันจะเปลี่ยนภาษา
语言选择。
เนี่ยมันจะเปลี่ยนภาษามันจะเปลี่ยนอีก อันนี้ปิดเสียงครับ นี่ปิดบ่มีเสียงเบากดเลขได้บ่มีหม่องเบาครับนี่คือกดออกไปเบิ่ง เนี่ยกดเลขได้บ่มีหม่องเบาครับกดเลขได้บ่มีหม่องเบา กดเมนูเข้าไป กดลูกศรลงมา เอา ก็กดเมนูเข้าไปอีกให้ลูกศรลงมา กดเข้าไป ลูกศรให้มันขึ้นทำให้ได้ภาษาอังกฤษเนาะกดนี่อังกฤษ ใส่หน้ามันมีสองภาษาพี่น้องได้ปิด อันนี้เปลี่ยนภาษาพี่น้องเนาะได้ภาษาอังกฤษก็เสียบใส่ภาษาอังกฤษถ้าอยากไล่เขาก็ปิดเสียงไปเนาะพี่น้องเนาะ
Confirm.
กดเมนูยืนยัน แล้วก็ กดออก บานนี้ แล้วเสียงกดนี่แหละบานบักตอแรดตอแรดนี่ดิบานเนี่ย บักตอแรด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 นี่
1 0.
เนี่ย ไออันนี้เสียงเปิดอัน เสียงเบาแต่ผมไม่ได้ปิดเลยครับเมื่อกี้มันก็ยังที่มีเสียงเบาอยู่ แต่เขาที่เอาเสียงติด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 หรือย่ำปิดย่ำเปิดขึ้นเนี่ย ปิดจังไหนมันอยากไล่ ก็คือเขาเข้าไปที่เมนูเหมือนเดิมพี่น้อง
Menu.
เข้าไปที่เมนู กดไปตอนนี้มันอยู่เมนูที่14กดไปที่เมนูที่ 8พี่น้องเมนูที่8นะพี่น้องนะเอากด
Beep prompt.
เมนู ให้ลูกศรลงมานะพี่น้อง กดตอนมัน on อยู่ก็กด off ไปซะ เมนูยืนยัน
Confirm.
จังซี่นะครับเมนูยืนยันแล้วกดออกมาเห็นบ่ครับมันจะบ่มีครับเอากดเลขได้มันก็บ่มีครับพี่น้อง
4 0.
เอา มันเบาอยู่แต่มันบ่มีเสียงกดลืมไปเพราะว่าเสียงกดเสียงเบาผมบ่ได้ปิดเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเอากด
5 6.
เนี่ยมันจะบ่มีเสียงตะแลดตะแลดตะแลด ย่ำปิดย่ำเปิดก็บ่ดังครับ เห็นบ่
Channel mode.
เห็นบ่ปกติเปิดขึ้นมาจะดังติดๆแต่ก่อนมันจังเบาบ่ครับอันนี้ติดๆมันจะเสียไปก็ติดๆเราจะเอากลับมา
Menu.
กดกลับไป เราไป เมนูที่8เหมือนเดิมนะพี่น้องเราก็มากด
Beep prompt.
on
Confirm.
เนี่ย confirm กดออกบัดเห็นบ่มันจะมีเสียงกดพี่น้องเนี่ยติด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  อ้าวเราปิดเปิดบ้างไหม เห็นบ่
Channel mode.
คือมันจะดังติดติดนะพี่น้องดังติดติดถ้าเราอยากปิดทั้งเสียงบ่ทั้งเสียงกดเราเข้าไปเมนูที่4กับเมนู8เด้อพี่น้องอย่าปิดทั้งอันแต่อย่าปิดทั้ง2อันนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มาแนะนำให้พี่น้อง ได้เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกัน พี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะให้แชร์กันหลายๆ ให้กันได้เบิ่งให้มีให้กันเฮ็ดเป็นทั่วถึงกันเนาะครับพี่น้องแล้วคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับพี่น้อง